ว่าเราจะมีที่พึ่งทางใจ
ใช่
เราจะแบบว่าเราไม่ว่าเราจะทำอะไรจะออกไปเที่ยวออกไปทำงานหรือว่าอยู่บ้านก็ตาม
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเรามีแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอยหรือว่ามีความโชคดีคุ้มครองเราอยู่เนี่ยมันเป็นความสบายใจ
ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็สำหรับคนที่เชื่อผมเชื่อว่าแบบมันจะนำพาทุกคนเนี่ยไปแบบไปในทางที่ดีขึ้นได้อ่าซึ่ง
อ่า
แบรนด์HONAHLEEครับเราผลิตเขาเรียกว่าทำเครื่องประดับออกมาเป็นสายมู
ครับ
แต่เป็นสไตล์มินิมอลครับ
อืม
เพราะงั้นเนี่ย
เรียกได้ว่าแบบHONAHLEEเครื่องประดับแห่งความโชคดีสำหรับคุณ
ใช่
อ่า มันยังไงพี่พีท
คือสำหรับบางคนอาจจะรู้ว่าเครื่องประดับเรามีหลากหลายสไตล์ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งแบบพอเป็นความเป็นสายมูครับพี่สไปซ์บางทีเราเราไม่สามารถเอาเครื่องประดับมา
อืม
match ได้กับ everyday look หรือว่า
อ่าอา get
ตามโอกาสต่างๆ ที่เราจะต้องต้องต้องไปออกใช่ไหมครับ
อืม
ทีเนี้ยแบรนด์HONAHLEEก็เลยปรับดีไซน์ใหม่
ครับ
ให้ให้เครื่องประดับสายมูเนี่ยมันมีความมินิมอล
อืม
มันมีความหรูมากขึ้นทำให้เราเนี่ยไม่ว่า
อืม
จะไปออกงานจะ
Mix and Match เสื้อผ้าป่ะ
mix and match ยังไงก็ตามทุกลุค
อ่า
everyday look เลยเราสามารถเอาเครื่องประดับเนี้ยไม่ว่าจะเป็นต่างหู
ค่ะ อ่า
แหวนสร้อยคอหรือแม้กระทั่งนี่กำไลข้อมือครับสามารถใส่ได้ในทุกๆวันเลยครับ
อืม นี่ ซึ่งวันนี้คือ The First Collection แต่ว่าก่อนที่จะไปเห็นว่าแบบใน The First Collection มี collection อะไรบ้างเนี่ย เราคงต้องมาถามความรู้สึกก่อนนิดนึงว่าตอนที่เออทางแบรนด์ติดต่อไปให้เป็นพรีเซนเตอร์ ความรู้สึกแรกคืออะไร โอ้ยรู้สึกกรี๊ด
พนม รู้สึกกรี๊ดใช่ครับ <laughs> ผมยกมือพนมเลย
โอ้โหสาธุ
ก้มขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาเป็นกระบอกเสียง
ครับ
แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ที่เขาเรียกว่าคุณภาพ
อืม
ขนาดนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วย
อ่า
ดีใจมากแล้วก็มาพร้อมกับความภูมิใจที่แบบเราอยากทำให้หน้าที่ตรงนี้ออกมาดีที่สุดครับ
อืม แล้วปกติเราเป็นสายมูไหมครับ
โอ
ไหนพูดสิเราเป็นเราเป็นคนมูไหม
้ <laughs>
ที่สุดเหรอทำไมอ่ะแฟนแฟนแฟนคลับรู้เหรอ
ที่สุดแฟนคลับตอบให้แล้ว
คือยังไงทำไมคือแบบพอดูจากดูจากลุคอะเด็กหนุ่มวัยรุ่น ดูแบบว่าอินเตอร์ คือไม่น่าจะแบบเป็นสายมู แต่เธอซ่อนความมูเฮ้ยเหมือนกับHONAHLEEอะที่แบบเราแอบซ่อนความมูไว้ ให้มันอยู่ในดีไซน์ ให้มันอยู่ในมินิมอล แล้วคุณซ่อนความมูเอาไว้ตรงไหนบ้างไหนพูดกับพี่สิ
ตอนแรกพอยังไม่เจอHONAHLEEมันอยู่มันอยู่ข้างในใจ
อ่ะมันอยู่ในใจ
อ่ะมันอยู่ในใจมันอยู่ในใจมันซ่อนอยู่ในใจเวลาผมแบบอยู่บ้านก็จะสวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระนับถือเอ่อพระพิฆเนศแล้วก็เทพต่างๆครับ
มันซ่อนอยู่ในใจ อ่า อ่าสาธุอืม
ก็พอมีแบรนด์HONAHLEEเราแบบเราหยิบจากในใจ
อืม อืม
ออกมาใส่เป็นเครื่องประดับ
อืม
ได้ด้วยครับ
อ่า
อ่า
เรียกว่าเห็นไหมว่าตัวพรีเซนเตอร์กับตัวแบรนด์เนี่ยมีความคล้ายคลึงแล้วก็เรียกได้ว่าเราเลือกถูกจริงๆ เราเลือกถูกมากๆนะฮะ เรียกได้ว่าวันนี้ใครที่กำลังหาเครื่องประดับสายมูนะฮะ ลองมาแบบว่าเปิดใจแล้วมารู้จักHONAHLEEให้มากขึ้นว่าHONAHLEEเราแบบซ่อนความมูไว้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูในแต่คอลเลกชันแต่ก่อนที่จะตรงนั้นเนี่ยเห็นว่าตอนไปถ่ายโปรโมทใช่ไหมก็ได้ใส่เครื่องประดับด้วยถูกไหมฮะวันนั้นแบบควรค่าแก่การมีไว้เออวันนั้นใส่อะไรไปบ้างครับ
วันนั้นใส่ไปหลายคอลเลกชันอยู่ครับพี่สไปซ์แต่มีหนึ่งคอลเลกชันที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว
อืม อืม อ่า
วันนี้ใส่มาด้วย
อ่า
เพราะอยากให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงาม
อุ้ยตายแล้วเฮ้คือหล่ออันนี้คือใส่มาโอ้ยมันถูกซ่อนจริงๆด้วย
ใช่อันนี้เป็นคอลเลกชันทาโร่ครับเป็นไพ่ทาโร่ที่แบบมันมีกิมมิค
อ่า อ่าฮะ
เหมือนเราสามารถบิดอย่างสร้อยครับเราสามารถบิดข้างหน้าข้างหลังได้ให้แบบด้านหนึ่งมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ของความโชคดี
อืม อ่าฮะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของไพ่ทาโร่
เอาเป็นว่างานเรามาดูกันดีกว่า
อ่า
ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาทำความรู้จักนะคะ กับ The First Collection of HONAHLEE ค่ะ คอลเลกชันนี้มีความพิเศษและน่าสนใจนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าในคอลเลกชันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคอลเลกชันแรกค่ะ The Best Tarot Collection ก็จะมีต่างหูและสร้อย คอลเลกชันนี้สวยมากดูนี่นี่ดูข้างๆของเรานะคะ มีต่างหูกับสร้อย และที่หนูใส่มาด้วย เล่าถึงคอลเลกชันนี้ให้พี่ฟังนิดนึงสิว่าแบบสวยขนาดไหน
ผมว่าความพิเศษมันคือความความเรียบง่าย
อืม
เรียบง่ายแต่หรูครับพี่สไปซ์เราเอา
อ่า
detail ของความเป็นไพ่การ์ดทาโร่ขึ้นมามันเลยมีความเป็นสี่เหลี่ยมนิดนึงแต่ว่า
อืม ดูสิสวยมากเลยอ่ะ อ่า
ตรงกลางครับเป็นสัญลักษณ์ที่ใส่แบบ detail เข้าไปให้มันให้มันมีความระยิบระยับ
อืม อืม
รวมถึงอีกด้านหนึ่งเราสามารถพลิกมาให้มันเป็นมีความลายของไพ่ทาโร่ได้
อ๋อมีทาโร่มันคือพลิกได้
ใช่ใช่ครับ
คุณพระ
อ่า
นะฮะ แค่คอลเลกชันแรก แฟนๆ ก็น่าจะกด ซี เอฟ กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่ากดแบบหนูอยากได้คอลเลกชันนี้ยังไม่หมดค่ะ คอลเลกชันต่อมาขออนุญาตไปพบกับ The Magic of the Night Collection ค่ะ มีต่างหูแล้วก็มีสร้อย สวยมาก ฉันอยากได้คอลเลกชันนี้ พี่เป็นคนชอบพระจันทร์เป็นการส่วนตัว
อ่า
แบบมันแบบ The Night มากจริงๆ ไหนเล่าคอลเลกชันนี้ให้ฟังสิสวยโอ้โหออกแบบมาแบบ
คอลเลกชันนี้ถ้าเกิดผมใส่ทุกคนได้เห็นชัดที่สุดน่าจะเป็นจากงาน fan meeting ครับ
อ่า
ต่างหูมันจะมีอยู่หนึ่งโชว์ที่ผมใส่ต่างหูห้อยลงมาเป็นพระจันทร์ก็คือคอลเลกชันนี้เลย
แป๊บหนึ่งนะ คอลเลกชันน่าจะเป็นเพลงแรกเปิดเลยป่ะ
ใช่ครับ
อ่าในคือเสียงโอ้ย เราสังเกตกันได้เห็นไหมขนาดอยู่บนเวทีไกลๆเรายังเห็นความงามของเครื่องประดับได้เลย อ่า
ใช่ครับอ่า
นะฮะถือว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยมาก อันนี้ดิฉัน ซี เอฟ ใครที่เป็นแฟนแบบว่า เอ่อ ความพระจันทร์นะคะ ก็ตามกันมาได้เหมือนกับดิฉันนะคะ กับ The Magic of the Night Collection ค่ะ ต่อไป Infinity นะคะ Collection ค่ะ นี่จะเป็นกำไล อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ พี่พีท
ใช่อันนี้สวยมากอันนี้มีความหินแบบมีสีเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ผมว่าอันเนี้ยลิงก์
อืม อืม
กับคุณต้องรักได้ด้วย
ทำไมคะ
เพราะว่าคุณต้องรักเขาชอบเลขแปดครับ
อ่า เลขแปดของอะไรจ๊ะ
ครับผม
<laughs> ฉันเลิฟอ่ะ ฉันรอดูในทุกอาทิตย์เลยว่าแบบซีรีส์มันจะเป็นยังไงบ้างเออ
ใช่ อันนี้คือสมมติว่าแบบเอ้ยอยากสนับสนุนด้วยอยากใส่เครื่องประดับดีๆที่แบบเหมือนเหมือนกับ
อ่า นึกถึงตัวละครตัวนี้
นึกถึงละครเหมือนมีผมกับคุณต้องรักอยู่ด้วยตลอดเวลา
อ่าฮะ อืม
ก็นี่เลยครับ
อ่าก็จะเราก็จะเห็นแบบว่า
นี่ Infinity
Eternity เนาะแบบว่าเป็นเลขแปดเป็นแบบว่าเครื่องหมายของแบบความแบบไม่สิ้นสุดอะไรอย่างงี้อ่ะก็แบบว่าความเป็นอนันต์แฟนๆก็ลองได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต่อไป Star of Luck Collection ค่ะ ก็จะเป็นแบบน้องแหว นโอ้ยใช้คำว่าน้องแหวนเพราะว่ามัน
น้องแหวน
มินิมอล
ใช่ครับ
ดูมินิมอลมากเลยมากเลยอ่ะ
อันนี้จะมาความเรียบง่ายรวมถึงแต่ที่สำคัญที่สุดคือผมว่าทุกๆคนอยากได้ความโชคดีอยู่แล้ว
อืม อ่า
ไม่ว่าจะเราจะแบบออกไปทำงานออกไปเจอใช้ชีวิตออกไปเจอเพื่อนหรือแม้กระทั่งแบบวันเล็กๆที่แบบอุ๊ยเราอยากเจอเรื่องดีๆในแต่ละวัน
อืม อืม อ่าฮะ
ผมว่ามันมัน fulfill ใจได้ก็ให้เครื่องนี้เขาเรียกว่าช่วยช่วย
อืม
up up level ความโชคดีครับ
อ่าฮะ นี่เรียกว่าแบบว่าใครกำลังแบบหาแหวนมาใส่ในแบบนิ้วนางข้างซ้ายก็ลองได
ก็ลอง้ได้หรืออยากใส่แหวนแบบเดียวกับผมก็
ก็ลองได้ ไอ
ลองได้ครับอืม
เอออ่ะคอลเลกชันสุดท้ายค่ะ Heart of นะคะคอลเลกชันจะเป็นสร้อยพร้อมแบบว่าล็อกเก็ตอันนี้ก็คือจะเป็นหัวใจนะคะเล่าให้ฟังหน่อยถึงคอลเลกชันนี้
ผมว่าคอลเลกชันนี้มันมันมีความเรียบง่ายแต่มันมัน
อืม
touch ใจที่สุด
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าเราจะพึ่งความโชคดี
อืม
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วทุกๆอย่างมันเริ่มต้นจากใจเรา
อืม อ่าอุ้ยมีแบบว่าคติลูกเราหล่อมากเลยนะมีคติกันด้วยนะคะเรียกว่าทั้งหมดในทุกคอลเลกชันนี้ค่ะนี่คือ The First Collection of HONAHLEE นะคะแฟนๆสามารถที่จะดูและเรียบร้อยนะคะใครที่แบบมีไว้ครอบครองแล้วดีใจไว้ด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่มีไว้ในที่ครอบครองนะคะที่ไม่ได้มานั่งอยู่ด้านในแฟนๆสามารถที่จะดูแล้วก็ ซี เอฟ กันได้เลยเรียกว่าติ๊กไว้ในใจได้เลยนะคะว่าแบบชอบแบบไหนชอบส่วนไหนและจะ mix and match ยังไงแฟนๆเตรียมตัวได้เลยอ่ะสำหรับพี่พีททั้งหมดในคอลเลกชันนี้ไหนพูดในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะให้ฝากแบบว่า HONAHLEE แล้วก็ The First Collection ไว้นิดนึงครับเชิญครับ
ครับผมก็ขอฝาก The First Collection of HONAHLEE ไว้ด้วยนะครับผมอยากบอกว่าเครื่องประดับในทุกๆ
ครับ
collection เลย match แล้วก็เข้ากับทุกๆคนได้ดีมาก
อืม อ่า
บางวันเราอยากจะออกไปเดินเล่นปกติ
ครับ
แล้วก็สามารถหยิบเครื่องประดับสักหนึ่งชิ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแหวนต่างหูหรือแม้ที่สุดสร้อย
ค่ะ อ่า
ออกไปได้เลยครับหรือบางทีแบบว่าเราจะต้องออกงานหรูๆก็มีเครื่องประดับที่ที่
อืม
match กับเราได้อยากให้ทุกคนมั่นใจแล้วออกไปพร้อมกับความมั่นใจความมั่นใจที่มีเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับความโชคดีครับ
อ่า
ก็ขอฝากทุกๆคอลเลกชันของ HONAHLEE ด้วยนะครับ
มีพรีเซนเตอร์มาพูดถึงขนาดนี้ งั้นบอกช่องทางกันสักนิดนึงนะคะ ช่องทางในการจะติดตามกิจกรรมต่างๆของ HONAHLEE สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่พีท
อ่าหลักๆก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram ครับ
อืม
X รวมถึงถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทาง
อืม
ไลน์ Official ได้เลยครับ
นี่แฟนๆสามารถไปกดติดตามนะคะได้ทุกๆช่องทาง
อ่า
Official ของ HONAHLEE ค่ะ จะได้ติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ บอกเลยว่าน่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ ได้อีกมากมายจริงๆ ในฐานะพรีเซนเตอร์ ในฐานะที่มาร่วมงานกับ HONAHLEE เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะได้เครื่องประดับที่สวยๆ ถูกใจไปไว้เคียงข้างตัวเองนะคะ พร้อมกับความโชคดีค่ะ อย่างที่เราได้บอกไปว่า HONAHLEE คือเครื่องประดับนะคะ แห่งความโชคดีสำหรับคุณและนี่คือ PEAT วสุธร
ขอบคุณครับ
เชิญลุกขึ้นนิดนึงนะคะพี่พีท